สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มายิงโฆษณา Facebook กันนะครับ จะมีวิธีการยิงยังไงบ้าง เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ เริ่มต้นนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆมีเพจ Facebook กันแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ต้องทำการโพสต์สินค้าหรือว่าบริการของเพื่อนๆลงไปในเพจก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้โฆษณาสินค้านั้นๆนะครับ โดยผมได้ลองโพสต์ดูแล้วนะครับ เป็นเก้าอี้เห็นไหมเก้าอี้เกมเมอร์ใช่ไหมเก้าอี้ gaming นะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็จะทดลองโฆษณาให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะยังไม่ได้โฆษณาจริงนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการโฆษณาจริงๆ ก็ทำตามผมไปพร้อมๆกันเลยครับ เบื้องต้นนะครับ เข้ามาที่หน้าเพจแบบนี้เนาะ แล้วก็เลือกไปที่ศูนย์โฆษณานะครับ เห็นไหมฝั่งซ้ายมือนะครับ อันนี้มันจะเป็น template ของ Facebook แบบใหม่เนาะ มันอาจจะต่างกับเวอร์ชันเดิมนิดนึงนะครับ อ่าแต่จะเหมือนเหมือนกัน ศูนย์โฆษณานะครับ คลิกลงไปนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ โฆษณาทั้งหมดเนาะ ปึ๊บ อ่า แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ ตัวจัดการโฆษณานะครับ อ่ารอสักพักนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้มันก็จะเป็นโฆษณาที่มันเคยยิงยิงไว้อยู่เนาะสำหรับใครที่ยิงแล้วนะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยยิงมันก็จะยังไม่มีตรงนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ให้ไปกดตรงนี้ครับ ไหมเครื่องมือธุรกิจไอจุดเก้าจุดนะฮะ อ่า เลือกการเรียกเก็บเงินโอเคคลิกลงไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็มาตั้งค่าการชำระเงินตรงนี้ อ่ะ โอเค ครับ แล้วก็กดเพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เพิ่มบัตรเนาะ ปกติแล้วเนี่ยมันจะใช้บัตรอ่าวีซ่านะครับ หรือว่า Mastercard ก็ได้นะครับ ในการชำระเงินเนาะจะง่ายที่สุดนะครับ เขาก็จะตัดบัตรเราไปนะครับ โอเค ก็เพิ่มให้เรียบร้อยเนาะ ใส่หมายเลขบัตรอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ก็ย้อนกลับไปนะครับ ที่เดิมเนาะโอเคอ่ะแล้วก็มากดตรงนี้ครับ ตัวจัดการโฆษณาเนาะเอหลังจากนั้น เพื่อนๆก็เริ่มการหากลุ่มเป้าหมายก่อนนะครับ โดยการคลิกตรงนี้ครับคำว่าค้นหาตรงนี้เนาะ เห็นไหมรูปมันขยายนะครับ กดลงไปเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่ากลุ่มนะครับ กลุ่ม อ่ะ มันก็จะขึ้นตรงนี้ กลุ่มเป้าหมายเชิงลึกนะครับ อ่ะ ข้อมูลเชิงลึกของกลุ่มเป้าหมาย อันนี้กดอันที่สองนะครับ ลองนี้ โอเค อ่า เมื่อกดลงไปแล้วนะครับ เขาก็จะถามว่าคุณจะโฆษณาให้กับคนกลุ่มไหนนะครับ อ่า เราก็เลือกทุกคนบน Facebook นะครับ ถ้าเราไม่ได้จะโฆษณาให้กับลูกเพจของเราเนาะ ก็เลือกทุกคนบน Facebook ครับ หลังจากนั้นนะครับ ประเทศนะครับ สหรัฐอเมริกานี่เอาออกนะครับ อ่า ก็พิมพ์ประเทศไทยเนาะ ขึ้นอยู่ว่าเราจะโฆษณาให้ประเทศไหนเห็นนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ อายุและเพศนะครับ คุณก็เลือกเลยนะครับว่าคุณคิดว่าลูกค้าของคุณนะครับ อยู่ช่วงอายุไหนนะครับ อ่า คุณลองกะกะดูนะครับ อาจจะไม่เป๊ะนะครับ เดี๋ยวเมื่อยิงโฆษณาเสร็จ เราถึงจะค่อยมาวิเคราะห์ทางสถิติดูอีกรอบนะครับ ว่าช่วงอายุไหนสนใจสินค้าของเรามากที่มากที่สุดนะครับ แล้วเราค่อยไปเปลี่ยนนะครับ อันที่ไม่ใช่หรือว่าช่วงอายุที่ไม่สนใจออกทีหลังก็ได้ โอเค เพศก็เหมือนกันครับ ถ้าเรามันยังไม่มั่นใจว่าเพศชายหรือเพศหญิงนะครับ สนใจสินค้าหรือบริการเรามากกว่ากันนะครับ เราก็เลือกทั้งหมดไปก่อน โอเค มาถึงตรงนี้นะครับ ความสนใจตรงนี้น่าจะเป็นปัญหากับทุกคนมากนะครับ <laughs> เพราะว่าหนึ่งเลยคือความสนใจตรงเนี้ยลูกค้าของคุณนะครับ จะสนใจอะไรนะครับ โดยขึ้นอยู่กับว่าคุณขายอะไรนะครับ โดยในที่เนี้ยผมขายเก้าอี้เกมใช่ไหม ผมก็มันอาจจะเป็นการสนใจช้อปปิ้งออนไลน์อ่ะผมเล็งไปที่คนที่เขาชอบช้อปปิ้งออนไลน์เนาะ โอเค อ่าพอเราขายออนไลน์นะครับ ก็มีเก้าอี้ไหม ผมอยากดูมีเก้าอี้ไหม เออ เก้าอี้เห็นไหมอ่ะเป็นเก้าอี้อ่ะอยู่ในหมวดเก้าอี้นะครับ เกมไหม อ่ะ มันก็ต้องเจาะคนที่เล่นเกมใช่ไหม อ่ะ อ่ะเกม อ่ะเกมไม่เฉยอย่างนี้ โอเค นะครับ อ่ะผมก็เลือกประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้มันจะเป็น อ่า เปอร์เซ็นต์นะครับจำนวนคนที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายแล้วว่าช่วงอายุนี้มีจำนวนเท่าไหร่นะครับ อ่า อย่างเช่น อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีเนี่ย ผู้หญิงนะครับ มี สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่า เห็นไหม มันก็จะโชว์เป็นกราฟแผนภูมิแท่งขึ้นมานะครับ อ่า โอเค แล้วก็ส่วนข้างล่างก็ไม่ได้ใช้ครับ ไม่มีอะไรเนาะ อ่า ตอนนี้ไม่มีอะไร โอเค ตรงนี้นะครับ อ่า ขั้นสูงนะครับ เมื่อเรากดคำว่าขั้นสูงมา เราจะเจอกับพวกภาษาสถานะคบหานะครับ ถ้าเราอยากจะเจาะข้อมูลให้มันลึกกว่านี้นะครับ ก็สามารถเลือกได้เนาะ ครับ ขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์นะครับ หรือว่าสินค้าของเราว่าเหมาะกับคนพวกนี้ไหมอ่ะ เหมาะคนโสดไหม เหมาะคนมีแฟนแล้วหรือว่ามั่นแล้วเนี่ย ก็เลือกเอานะครับ อ่า พิจารณาเอาเนาะ การทำงานส่วน Kan-Talad นะครับ โอเค เมื่อคุณเลือกทุกอย่างฝั่งซ้ายมือเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณกดคำว่าบันทึกได้เลยครับ ตรงนี้ อ่า บันทึกไปนะครับ สมมุติว่าผมใช้ชื่อกลุ่มเป้าหมายว่าเก้าอี้เกมครับ อ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยคุณจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ให้คุณจำได้นะ อ่ะ แล้วก็กดบันทึกไปเลยนะครับ อ่าเมื่อกดบันทึกแล้วเขาก็จะมีแจ้งเตือน pop up ขึ้นมาแบบนี้นะว่าบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณก็กดคำว่าสร้างโฆษณาได้เลยเนาะปุ่มสีเขียวครับ โอเค พอมาหน้านี้ครับ มันก็จะโชว์วัตถุประสงค์ของเรานะครับ ว่าเราต้องการโฆษณาเนี่ยเพื่ออะไรนะครับอ่ะการรับรู้แบรนด์นะครับ ก็คืออะไรครับ ให้คนที่เห็นเนี่ย อ่ามีปฏิสัมพันธ์กับแบรนด์เรานะครับอ่าสมมุติใครที่มีแบรนด์เนาะการเข้าถึงเนี่ย มันเป็นการที่ Facebook เนี่ยจะดึงโพสต์เราเนี่ยไปให้คนเห็นแบบเยอะที่สุดนะครับ แต่ว่าคนที่เห็นเยอะๆเนี่ย จะเป็นลูกค้าเราหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ อ่า อันนี้คือการเข้าถึงนะ เหมาะสำหรับกับพวกที่เป็น เอ่อ เน็ตไอดอลหรือดาราหรือพวกที่ต้องการเสนองานให้กับคนทั่วไปแบบเน้นจำนวนคนเข้าถึงเยอะๆ เน้นคนเห็นผ่านตาเยอะๆนะครับ ก็เน้นการเข้าถึงเนาะ ส่วนจำนวนผู้ชมเนี่ย จะเน้นไปที่การ ดึงนะครับ ดึงคนเข้าไปสู่ ปลายทางของเรา เช่นเว็บไซต์ของเรานะครับใครมีเว็บไซต์เนี่ย เราดึงคนเนี่ยเข้าชมเว็บไซต์ นะครับ ในทำนองเดียวกันกับการเข้าถึงครับ คนที่ชมก็อาจจะไม่ใช่ลูกค้าเรานะครับอ่า แต่เขาจะพาให้คนเนี่ยกดคลิกแล้วก็ชมให้มากที่สุดนะ ถ้าเลือกอันนี้ ครับ ส่วนการมีส่วนร่วมนะครับ คือการ engagement เนาะ คือเขาจะทำไงก็ได้ ให้ คนนะครับ มีปฏิสัมพันธ์กับโพสต์ของเรา เช่นการกดไลค์ การแชร์ การคอมเมนต์นะครับ อ่า ถ้าเลือกอันนี้นะครับ ต่อมานะครับ การติดตั้งแอปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตามชื่อเลยครับ ถ้าเรามีแอปนะครับ หรือว่าสร้างแอปพลิเคชันนะครับ เราก็กดตรงนี้ให้คนกด ติดตั้งแอปของเรานะครับ กดลงทะเบียน กด install นะครับ เหมือนเวลาที่แอปเกมแอปอะไรพวกนี้ที่มันโฆษณาบนฟีดเรานะครับเนี่ยมันชวนเราไปติดตั้งใช้อันนี้นะ อันนี้จำนวนรับชมวิดีโอนะครับอ่าตามชื่อเลยสำหรับครีเอเตอร์นะครับเกมเมอร์หรือว่าทำ คอนเทนต์วิดีโอนะครับ ใช้อันนี้ได้นะ แต่ตรงนี้การสร้างกลุ่มลูกค้าลูกค้าเป้าหมายเนี่ย อันนี้มันจะยุ่งยากหน่อยเนาะ คือมันจะเป็นโพสต์ที่แบบ ทำให้กรอกข้อมูลเยอะแยะ อันนี้มันผมก็ยังไม่แนะนำเท่าไหร่ ส่วนข้อความนี้ก็ตรงตัวเนาะ พยายามให้คนเนี่ยกดปุ๊บคลิกเข้ามา ถึง inbox เราเลย อ่า ข้อความนะครับ ส่วน conversion นะครับ conversion นี่ก็จะเก็บนะครับ เก็บ การกระทำของลูกค้านะครับ อ่า บนเว็บไซต์ของเรา เราต้องมีเว็บไซต์เนาะอันนี้นะครับ อ่า เช่นการหยิบเข้าตะกร้า การลงทะเบียนนะครับ หรือว่า อ่า การสมัครรับข้อมูล การกรอกต่างๆนะครับ อ่า อันนี้ใช้ conversion นะครับ เหมือนว่าจะเก็บพิกเซลได้เนาะ ส่วน ยอดขายจากแคตตาล็อกก็เขาก็จะเอาแคตตาล็อกของเราเนี่ยไปโฆษณานั่นเอง สำหรับเพจที่ลงสินค้าไว้ในแคตตาล็อกเยอะๆนะครับ เยี่ยมชมหน้าร้านอันนี้ก็สำหรับหน้าร้านที่เป็นออฟไลน์นะครับ อย่างเช่นเรามีร้านอาหารนะครับ ร้านกาแฟเนาะเราก็กดตรงนี้นะ อ่าผมก็ยังไม่เคยทำนะตรงนี้นะ อ่าโอเค อ่ะ ตอนนี้ผมต้องการขายเก้าอี้นะครับ ผมก็จะมาโฟกัสที่ข้อความนะครับ ผมต้องการให้คนเนี่ยทักมามาถามข้อมูลมาซื้อนะครับอ่าเราก็เลือกข้อความเนาะ กดคลิกไปเลย นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะชื่อแคมเปญเราจะตั้งก็ได้นะครับอ่าไปต่อนะครับ การทดสอบ เอ บี นะครับ คือเขาจะ test ว่าอ่าถ้าเราเลือกนะ เขาก็จะให้เราเนี่ยดูว่าเอ้ยโฆษณาแบบ แบบนี้อ่าแบบ A หรือแบบ B เดียวกันมันจะเปรียบเทียบอ่าสำหรับสำหรับเหมาะสำหรับเปรียบเทียบนะครับ อ่าโอเคแต่เรายังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะอ่าตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนอ่าตั้งชื่อเสร็จปุ๊บกดดำเนินการต่อครับ ชื่อชุดจะตั้งก็ได้ครับ แล้วแต่ อ่าส่วนปลายทางนะครับ ใครยังไม่กดตรง Messenger ก็ต้องติ๊กไว้ด้วยนะครับอ่าเราต้องการให้ลูกค้าของเราเนี่ยมาติ๊กที่อ่ามาส่งข้อความให้เราที่ Messenger นะครับ โอเค ส่วนลงมาครับตรงกลุ่มเป้าหมายเนาะเรากดตรงนี้กลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ กดลงมาเห็นไหมมันจะเจอเก้าอี้เกมของผมเห็นไหมที่ผมบันทึกไว้เมื่อสักครู่นี้เนี่ย กดเลยนะครับ อ่าแล้วเรามาดูขนาดกลุ่มเป้าหมายทางขวามือนะครับ เหมือนสเกลอ่าน้ำมันใช่ไหมถ้าสีเขียวถือว่าพอดีนะครับ สีเหลืองก็คือจะกว้างเกินไปเนาะพยายามบีบ สีแดงก็คือจะแคบเกินไปนะถ้าอยู่ในสีเขียวแปลว่าโอเค ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เนาะ อ่าต่อมานะครับ ตำแหน่งการจัดวางนะครับ เราก็มาเลือกได้นะครับว่าเราต้องการ ให้โฆษณาของเราเนี่ยแสดงตรงไหนเนาะ อ่าปกติมันจะติ๊กที่จัดวางอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเรามาเลือก ตำแหน่งการจัดวางที่กำหนดเองเนี่ย มันก็จะมีให้เยอะเลยนะครับ เห็นไหมขึ้นอยู่ว่าคุณอยากให้มันแสดงที่ไหน ให้มันแสดงบน Facebook อย่างเดียวหรือเปล่า ให้มันแสดงบน Instagram หรือเปล่า ให้มันโฆษณาเข้า Inbox เลยด้วยหรือเปล่านะอันนี้ขึ้นอยู่กับ เพื่อนๆนะครับ แต่ว่าแต่ว่าแต่ละที่นะครับ แต่ละ placement เนี่ย มันให้ผลตอบรับไม่เหมือนกัน แน่นอนครับ เพราะว่ามันคนละตำแหน่งนะครับ เราจะลงทั้งหมดก่อนก็ได้ แล้วเรามาดูว่าตำแหน่งไหนคนเยอะสุดนะครับ อ่าแล้วก็เอาตำแหน่งที่มันคนน้อยๆออกทีหลังก็ได้อย่างนี้นะครับ อ่าโอเค ต่อมานะครับ ตรงนี้ งบประมาณนะครับ เห็นไหม งบประมาณ คุณสามารถระบุได้นะครับว่าจะให้ อ่างบประมาณเท่าไหร่นะครับ ปกติแล้วเนี่ยงบประมาณต่อวันเนี่ย อันนี้ผมตั้งเป็นหน่วย ยู เอส เนาะ ถ้าเพื่อนๆอ่าเป็นหน่วยบาทก็ ขั้นต่ำก็ให้เป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทต่อวันเนาะ มันก็จะประมาณสามสิบ ยู เอส นั่นแหละ ครับ โอเคไอ้ตรงนี้ ใช้งานชุดโฆษณาของฉันต่อเนื่องตั้งแต่วันนี้ หมายความว่าโฆษณาไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีวันหมด <laughs> ยาวๆไปนะครับ เก็บตังค์เรื่อยๆ เสียตังค์เรื่อยๆนะครับ เออโฆษณาเรื่อยๆ อ่า ส่วนอันที่สองนี่คือกำหนดได้ว่าจะให้มันโฆษณาตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้นะครับ เลือกได้นะครับ อ่า โอเค สมมุติว่าผมต้องการให้โฆษณาตลอดไปทุกๆวันนะครับ อ่า ผมก็เลือกอันนี้นะ ก็ดำเนินการต่อเลยนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เราก็จะเจอกับตรงนี้ครับ เพจ Facebook เราก็เลือกเพจนะครับ เพจที่เราต้องการโฆษณานะครับ อ่า เลือกเพจเอาครับ อ่า สมมติผมเลือก มีเพจอะไรบ้าง อ่า สอนขาย อ่า เมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ใช้โพสที่มีอยู่แล้วเห็นไหม ครับ กดเลย นะ โอเค แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ เลือกโพสต์ อ่ะ แล้วเราก็ไปหาโพสต์ที่เพิ่งสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ไอ้ที่ผมให้เพื่อนดูนะ ไอ้เก้าอี้เมื่อกี้ เออ เห็นไหม มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนการกระตุ้นให้ดำเนินการ เนื่องจากเราเราเลือกเป็นข้อความนะครับ เราก็ต้องใช้ปุ่มส่งข้อความ อ่ะ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้กดอัปเดตโพสต์ได้เลยนะ โอเค มันก็จะมีตรงนี้ครับ เห็นไหมคำว่าส่งข้อความตรงนี้ ขึ้นมาเนี่ย ตรงเมาส์ผมเนี่ย เห็นไหม แล้วทีนี้ไอ้ตรงนี้เราสามารถดูได้ว่า ถ้ามันอยู่บน placement ไหน หน้าตามันจะแสดงแบบใดนะครับ เลือกได้ อ่ะ สมมุติถ้าผมเลือกว่า feed Marketplace บนมือถือ อ่ะ มันก็แสดงแบบนี้ อ่า ฟีดข่าวบนมือถือแสดงแบบไหนนะครับ Facebook Story แสดงแบบไหนนะครับ อ่า เราสามารถดูได้เนาะ โอเค ขึ้นอยู่กับว่า placement ที่คุณเลือกนะครับ ตำแหน่งการจัดวางที่คุณเลือกเนี่ย เป็นยังไงเนาะ คุณเลือกกี่อัน มันก็จะขึ้นตามนั้น โอเค เลื่อนลงมานะครับ ไอ้ตรงนี้ อ่า เทมเพลตข้อความเนี่ย มันคือเป็นเหมือนเป็นแชทบอทขึ้นมาเด้งขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมผลตัวอย่างที่เขาตรงนี้ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนคำพูดนะครับ เราก็มากดสร้างนะครับ ตรงนี้ อ่า กดสร้างนะครับ คุณก็มาเปลี่ยนคำถามได้ คุณจะ เลือกคำว่าอะไร แล้วตอบ เราให้ระบบมันตอบว่าอะไร เห็นไหม ตั้งว่าอะไร ตอบว่าอะไร อย่างเช่น อาจจะเขียนว่าราคาเท่าไหร่ อ่า สมมติเขียนว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหม อ่า คำตอบ ก็คือ ราคาของสินค้าคุณอ่าสมมติผมเจ็ดเท่าไหร่เจ็ดเก้าศูนย์อ่ะสมมติ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์อ่ะประมาณนี้ แล้วเราก็บันทึกไปนะครับอ่าเมื่อลูกค้าทักมาในข้อความเนาะแล้วเขากดคำว่าตรงนี้นะกดไอ้ลูกศรสีฟ้าเนี่ยปึ๊บ นะระบบมันก็จะตอบกลับไปว่าหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์อ่าคุณก็ไปตั้งคำถามและคำตอบให้ดีนะครับอันนี้คือแชทบอทของโฆษณา Facebook เบื้องต้นนะครับ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรนะหลังจากนั้นนะครับถ้าคุณพร้อมแล้วนะครับตรวจทานเรียบร้อยแล้วเนาะคุณกดคำว่ายืนยันได้เลยนะครับ อ่าเท่านี้นะครับโฆษณาของเพื่อนๆนะครับก็จะไปแสดงอยู่บนฟีด Facebook นะครับ อ่าตามกลุ่มเป้าหมายที่เพื่อนๆได้เลือกไว้นะครับ เห็นไหม แต่นะครับแต่นะครับอย่าลืมว่า เราต้องช่วงแรกอ่ะเราต้องมีเงินในบัญชีก่อนนะถ้าเขา อ่าถ้าเงินมันตัดไม่ได้นะครับมันตัดไม่ได้มันจะขึ้นล้มเหลวแล้วทีนี้โฆษณาของเพื่อนๆเนี่ยก็จะไม่แสดงนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องมีเงินอ่าในบัตรที่เราผูกไว้ด้วยนะเตรียมไว้หน่อยนะครับลองกะเอาใส่ไว้สัก สองสามพัน ก็ได้นะครับ เห็นไหม โอเคเบื้องต้นก็คืออย่างนี้ครับ เราต้อง โฆษณา โดยที่ต้องเตรียมโพสต์นะครับ ที่มีคุณภาพ ให้ดีก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเราโฆษณา ไปแล้วเออแล้วมันจะมีผลตอบรับที่ดีกลับมา เสมอไปไม่ใช่นะครับ ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์และสินค้าหรือบริการของท่านๆนะครับ ว่าเราจะสร้างออกมาดีแค่ไหนเนาะ สุดท้ายแล้วเนี่ย Facebook มันเขาเพียงแต่ทำหน้าที่เอาของเราเนี่ยไปโชว์นะครับแต่ถ้างานโชว์ของเราเนี่ยมันคอนเทนต์ไม่ดีมันมันสื่อไม่ดีนะครับมันตอบสนองลูกค้าไม่ได้แก้ปัญหาให้เขาไม่ได้เนี่ย ลูกค้าเขาก็ไม่ทักมานะครับ โอเคไหม อ่ะคุณต้องไปพิจารณาโพสต์ของคุณนะครับ สำคัญสุดนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครมีคำถามนะครับเรื่องการโฆษณาเบื้องต้นแบบนี้นะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์นะครับถามมาได้นะครับอ่าผมจะ คอยตอบอยู่นะครับหรือว่าเข้ากลุ่มมาถามหรือแอดไลน์มาถามก็ได้นะครับงานส่วนตัวเนาะ โอเค ครับหวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆทุกคนนะครับอ่ายิงโฆษณา Facebook เป็นนะครับอันนี้คือพื้นฐานนะครับที่ทุกคนต้องทำเป็นเนาะสำหรับ คนที่มีเพจนะครับ โอเค วันนี้ก็มีเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ